สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สภาความคิดวันนี้ผม ชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการ สภาความคิด FM หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand เพลงเข้ารายการวันนี้ ฉันคือประชาชน จากพงศิษฐ์ คัมภีร์นะครับ นำเพลงนี้มาเปิดเข้ารายการ ก็เนื่องจากว่าในขณะนี้ก็ยังมี ชาวบ้านที่มาหารัฐบาล อยากจะเรียกร้องให้แก้ปัญหานะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้รับความ เห็นอกเห็นใจไม่ได้รับความดูแล อย่างจริงจังมิหนำซ้ำก็ยังใช้คนปล่อยข่าวว่าเป็นม็อบรับจ้างบ้าง เป็นพวกก่อความวุ่นวายบ้างไม่แก้ปัญหาให้ตรงจุดอย่างแท้จริงนะครับ The Matter เองก็ได้ออก สกู๊ปเรื่องราวว่า P-Move เรียกร้องเรื่องอะไรชวนทำความเข้าใจหลังปักหลักชุมนุมหน้าทำเนียบ สิบกว่าวันแล้วนะครับ เรื่องที่เขาเรียกร้องกันมานี้ มันเป็นปัญหาของชาวบ้านซึ่ง หลายรัฐบาลมาแล้วตั้งกรรมการมาพอเปลี่ยนรัฐบาลกรรมการก็ล้ม ไม่ได้ไม่ได้ ล้มเพราะว่าอะไรแต่ว่าล้มเพราะว่าถือว่า พอมีนายกคนใหม่ กรรมการที่นายกคนเก่าแต่งตั้งก็เท่ากับว่าไม่มีอยู่นะครับ ง่ายๆเลยเมื่อรัฐบาลของ คุณเศรษฐาเพื่อไทยเองตั้งกรรมการ มีการพยายามแก้ไขปัญหาไปถึงระดับไม่น้อยเลยแต่ว่าพอเปลี่ยนนายกก็ล้มหมด แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ยอมที่จะ ตั้งใหม่ มันคือปัญหาอะไรกันนะครับ มีดีอยู่บ้างกลายเป็นเรื่องของข้าราชการนะครับ ทาง Green News เองก็รายงานข่าวบอกว่าสัญญาณดีเล็กน้อย ชุมนุม P-Move กว่าสิบวันนี้สามกระทรวงส่งตัวแทนเจรจาแกนนำผู้ชุมนุม P-Move แต่ยังคงไม่มีสัญญาณใดๆจากรัฐบาลแพทองธารต่อข้อเรียกร้องหลัก P-Move นะครับ การหารือโดยรวมถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ตัวแทนจากทุกกระทรวงยืนยันและตอบรับว่าจะดำเนินงานต่อจากที่ทำมา ในสมัยรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสิน แต่อย่างไรก็ตามปัญหาในตอนนี้คือกลไกคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม ที่จะเป็นกลไกในการกำกับเร่งรัดติดตามและเป็นตัวเชื่อมระหว่างการเมืองข้าราชการและชาวบ้าน ยังไม่ได้รับการตอบรับ แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ลงนามแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นต่อให้พูดคุยกับกระทรวงอย่างไรแต่ถ้าคณะกรรมการนี้ยังไม่แต่งตั้งการแก้ปัญหาก็ไม่คืบหน้านะครับ จรัสศรีจันทร์อ้ายกรรมการบริหารขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม เปิดเผยผลการหารือกับตัวแทนกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามกระทรวงหลักที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาป่าไม้ที่ดินรัฐสวัสดิการ ภายใต้ พี มูฟ นะครับใน การเจรจาได้พูดคุยกันเมื่อวานนี้ ที่ได้คุยกับตัวแทนทั้งสามกระทรวงแต่ขณะเดียวกันก็ถูกตำรวจบีบมากนะครับ ไม่ยอมให้ส่งข้าวอาหารเข้าไปยังที่ชุมนุม คนออกได้แต่คนเข้าไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนอย่างแน่นอน และเรายินดีมากที่รัฐบาลทำให้ประเทศไทยเข้าไปเป็นกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติด้วยแต่ว่าทางการปฏิบัตินั้นกลายเป็นปัญหาแบบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ด้วยนี่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันยังลืมกันไม่ได้ก็คือ เรื่องน้ำท่วมนะครับ วันนี้นี่เองนี่ ไทยรัฐก็ลงภาพ ท่วม ถึงหน้าอกนะฮะผู้ชาย ยี่สิบแปด ครอบครัวบ้านหนองโนนยังถูกน้ำท่วม ตัดขาดยาวถึงปีใหม่ต้องอาศัยเรือเท่านั้น ดูภาพแล้วก็น่าห่วงน่า แสดงความรู้สึกที่ดีส่งใจไปช่วยกันด้วยนะครับ นี่เกิดขึ้นที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเรื่องของน้ำท่วมก็เป็นประเด็นที่ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณด้วยเหมือนกันนะครับ ข่าวเขาบอกว่าประเมินน้ำท่วมหนักทำไทยสูญเสียทางเศรษฐกิจแล้วกว่า สามหมื่น ล้านบาท วันลุกลามอาจทะลุ ห้าหมื่น ล้านบาท นี่จากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ ระบุว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดตั้งแต่ไตรมาส สาม ปีหกเจ็ดนี้นะครับจนถึงปัจจุบันยังไม่สิ้นสุดเนื่องจากยังไม่หมดฤดูฝนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ เพิกเฉยหรือดูเบาไม่ได้นะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่ เราจำเป็นต้องติดตามกัน ปกติแล้วในช่วงประชารัฐพัฒนาชาติในวันพฤหัสบดีของสภาความคิด ตลอดมาเกือบจะทุกครั้งผมจะได้สนทนากับดร.อนุรักษ์เรืองรอบ นายกสมาคมการค้าเกษตรกรรมยั่งยืนไทยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ปรากฏว่า ดร.อนุรักษ์ก็บอกมาบอกว่าวันนี้ผมไม่สะดวกเข้าสายนะครับ ขออภัยครับจากดร.อนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ ท่านผู้ฟังก็จะได้ฟังประชารัฐพัฒนาชาติในแบบทั่วไปครับเชิญเลยครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ในช่วงนี้ เราจะได้สนทนากัน ถึงเรื่อง ปลาอินทรีเค็มสดจากเรือ แบรนด์ บ้านปลาเค็มทะเลใต้ สภาความคิดเรียนเชิญคุณเทพินปี่แก้วหรือคุณแจน เจ้าของร้านอาหารทะเลแปรรูปแบรนด์ บ้านปลาเค็มทะเลใต้ มาสนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณเทพินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เท่าที่เห็นในข้อมูลแล้วนี่ก็เริ่มจากเรื่องการ ค้าขายในเรื่องของ ปลาที่ได้มาจากเรือประมงแล้วค่อยมาเป็นเรื่องของแปรรูปถัดต่อมาใช่ไหมครับคุณเทพินครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นปลาอินทรีที่ทำมาจากในเรือของชาวประมงค่ะ
เริ่มที่เป็นการค้าปลาอินทรีล้วนๆโดยยังไม่ได้ ทำปลาเค็มนี่กี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณสามปีได้แล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่ประมาณปีหกสองได้ค่ะ
อ๋อ เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมามาเพิ่มเป็นเรื่องของปลาอินทรีเค็มสดนี่ตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณประมาณสามปีเนี่ยค่ะ เราเริ่มเราเริ่มมาจาก
อ๋อหมายถึงสามปีนี่คือการเปลี่ยนแปลงอั่นนี้นะ
ใช เราเริ่มปลาอินทรีปลาอินทรีเค็มที่ทำมาจากในเรือเลยค่ะ เป็นปลาอินทรีสดที่ชาวประมงเขาทำเป็นปลาเค็มบนเรืออย่างนี้เลยค่ะ
อ่า แต่ก่อนเราไม่รู้หรือไงที่เราขายเป็นปลาอินทรีเฉยๆครับว่ามีอันนี้หรือยังไง
แล้ว อ๋อไม่ใช่ค่ะคือเป็นปลาอินทรีเค็มเลยค่ะคือปลาอินทรีที่คนเรือค่ะเขาทำเขาได้มาจากการหาในทะเลเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เอาทำ ทำกรรมวิธีผ่านเป็นปลาเค็มบนเรือเลยจะเป็นปลาที่สดๆที่ได้มาใหม่ๆแล้วก็ทำเป็นปลาอินทรีเค็มอินทรีหอมเลยอะค่ะทีเนี้ยมันจะ
ครับ ที่ผม
อร่อยแล้วก็ใหม่
สงสัยถามคุณเทพินก็คือว่า ก่อนหน้าสามปีนี้เป็นการค้าปลาอินทรีสดเฉยๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะก่อนหน้านี้หนูทำอ่าเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาตัวเล็กคนหนึ่งค่ะใช
อ๋อ่
แล้วก็มา
เหรอฮะ
มาลองทำตัว อ่าขายอาหารทะเลแห้งแปรรูปเริ่มต้นจากปลาอินทรีเค็มใช่
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ทำไมตอนนั้นคิดว่ามาขายทางนี้จะดีกว่าทำงานออฟฟิศครับ
ค่ะก็ตอนแรกเราทำงานออฟฟิศเงินเดือนเราก็ น้อยนะคะทำงานเดือนชนเดือนเราก็เอาแล้วเราจะทำยังไงให้เรามีรายได้เพิ่มอยากมีรายได้เพิ่มจากเดิม
ฮะ
จาก
ฮะฮะฮะ
จากที่ว่าเราทำงานเงินเดือนอย่างเดียวเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมองหา อ่า
อืม
ธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามาหารายได้เพิ่มเราก็มองไปที่ปลาอินทรีเค็มตัวนี้เพราะว่าประกอบกับว่าตอนแรกเนี่ย
ครับ
ทางครอบครัวของแฟนก็คือทำขายปลาอินทรีเค็มตัวเนี้ยอยู่ที่ทางใต้อยู่แล้วแต่ขายในตลาด ทีนี้เราก็เลย
ฮะ
เอ๊ะตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอามาออนไลน์เราก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้เราก็เลยลองดูจากเริ่มจากปลาอินทรีเค็มก่อนค่ะทีนี้ลองลงขายใน
ฮะ
Facebook เนี้ยค่ะโพสต์ขายแล้วก็ปรากฏว่ามีคนสั่ง แล้วก็จากทั้งทางอ่าในชุมชนแล้วก็ทางที่ทำงานแบบเพื่อนๆที่ทำงานเนี้ยค่ะสั่ง
อืม ฮะ
เราก็เริ่มมองหาว่าเอ๊ะมันขายได้เราก็เริ่มเอามาต่อยอด จากปลาอินทรีเค็มที่ทำมาจากในเรือ แล้วก็เราก็เริ่มหาอ่าสินค้าอาหารทะเลแห้งจากในชุมชนพื้นที่ปากน้ำปราณบุรีจังหวัดประจวบเนี่ยค่ะ ว่า
อ๋อ
เราเราดูจากในชุมชนของเราอะค่ะเป็นหลักว่าของเรามีอะไรที่ อ่าสามารถเอาไป ขายออนไลน์ได้แล้วก็เราได้ของใหม่ๆจากชาวเรือชาวประมงโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะของก็จะสดใหม่ใช่เราก็เลย
อ๋อ
เพิ่มเป็นพวกปลาหมึกแห้งอ่า
อ๋อ
ปลาอื่นๆเพิ่มมาเรื่อยๆก็ลงแพลตฟอร์มออนไลน์สร้างรายได้เพิ่มเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณเทพินอยู่ที่ ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีหน้าร้านขายด้วยไหมครับ
หน้าร้านตอนนี้ก็คือเราจะเป็นรถฟู้ดทรัคอะค่ะขายอยู่ที่วัดเขากะโหลกปากน้ำปานค่ะเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อแต่ว่าหลักของการขายจริงๆแล้วคือออนไลน์
ใช่เราจะขายออนไลน์เป็นหลักค่ะในแพลตฟอร์มในเพจ Facebook บ้านปลาเค็มทะเลใต้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันตอนมีคนมาสนใจเรื่องการซื้อออนไลน์นี่ มานานหรือยังหรือว่ามันพอดีจังหวะโควิดเลยครับคุณเทพินครับ
หนูว่าหนูก็เป็นโชคช่วยช่วงช่วงช่วงจังหวะโควิดด้วยพอดีก่อนนะเราเราเริ่มขายตอนโพสต์ทีแรกเนี่ยก่อนโควิดจะมาได้พักหนึ่งตอนนั้นก็เริ่มมีออเดอร์เริ่มลงแพลตฟอร์มใน
ฮะ ครับ
Shopee Lazada พวกนี้ก็เริ่ม
ฮ่าฮ่าฮ่า
เริ่มมีลูกค้าเริ่มมีออเดอร์เราก็เรามาชนกับจังหวะโควิดก็คือว่าหน้าร้านที่เราไปขายที่วัดเขากะโหลกเนี่ยก็จะไม่มีลูกค้าคราวนี้ก็เลยอัดออนไลน์เต็มตัวลูกค้าออนไลน์ก็
อืม
ยอดค่อนข้างดีในจังหวะนี้พอดีอะค่ะใช่
ฮะ ตอนนี้ก็ยังต่อเนื่องออนไลน์ได้ดีอยู่อย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ยังต่อเนื่องมาตลอดค่ะก็มีการเพิ่มสินค้าใหม่ๆขนมอาหารทะเลแปรรูปอื่นๆเข้ามาเพิ่มปลาหมึกกรอบสามรสอะไรพวกนี้
ฮะ
เพิ่มขึ้นมาหลายๆอย่างค่ะ
ที่ ที่ที่เราส่งไปไกลที่สุดนี้ถึงไหนครับ
อืมเชียงใหม่เชียงรายก็มีค่ะเหนือใต้เราส่งทั่วประเทศเลยใช่ค่ะมีบางคนเขาก็สั่งไปขายที่ต่างประเทศก็มีนะคะ
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่ามีทั้งขายปลีกและขายส่งอย่างนั้นเลยหรือเปล่า
มีบ้าง ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขายทั้งปลีกขายทั้งส่งใช่ค่ะตามออเดอร์ลูกค้าเลย
อ๋ออ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่ามาถึงขนาดนี้ผ่านไปสามปีแล้วนี่ถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่มั่นคงแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเทพินครับ
ค่ะ ก็มั่นคงแล้วค่ะตอนนี้ก็คือว่าออกจากงานประจำจากพนักงานออฟฟิศมาทำขายอาหารทะเลแห้งแปรรูปโดยตรงเลยค่ะ
ฮะ โอ้ดีจริงๆดีจริงๆ
<laughs> ค่ะ
ถ้าเผื่อจะแนะนำคนที่อยากจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆย้อนไปคิดถึงวันที่คุณเทพินเริ่มต้องคิดอะไรบ้างครับคุณเทพินครับ
ค่ะ อ่าตอนนี้หนูคิดว่าถ้ามองย้อนกลับไปถึงตัวเองในตอนนั้นที่จะแนะนำคนอื่นหรือว่าเรา
ฮะ
เราต้องมองอะไรที่ใกล้ตัวเราก่อนว่าเอ๊ะใกล้ตัวเรามันมีอะไรที่สามารถเอาไปต่อยอดได้บ้างมีอะไรที่ว่าเราสามารถอ่าอย่างไปขายได้บ้างของหนูอยู่ติดกับทะเลอย่างเงี้ยค่ะเราอยู่กับทะเลเรามองเรามองไปที่ทะเลเราติดต่อคนในชุมชนขายของได้อย่างเงี้ยค่ะเอาไปเอาไปลงขายไปลองเราต้องเริ่มต้นก่อนแล้วทำอย่างจริงจังว่าเราอาจเราจะเจอปัญหาอะไรเงี้ยค่ะเราก็เอาไปปรับปรุงพัฒนาแต่เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าอย่างหนึ่งเราขายของเราต้องจริงใจว่าอ่าน้ำหนักตรงของต้องดีของสดใหม่เราจะอยู่ได้ยาวลูกค้าจะกลับมาซื้อเราใหม่อย่างเงี้ยค่ะหนูถึงอยู่ได้
ฮะ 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 อืม ฮะฮะ
ค่ะ
การที่คุณภาพของดี การที่ลูกค้าบอกต่อนี่มีเยอะไหมครับคุณเทพินครับ
มีเยอะค่ะ ก็ของหนูก็จะเน้นอย่างเรื่องนี้เป็นสำคัญเลยเราต้องใส่ใจอะค่ะว่าของมันต้องคุณภาพดีนะของเกรดใช้ได้อร่อยลูกค้าซื้อแล้วเขาอร่อยเขาติดใจเขาก็จะกลับมาซื้อเราอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ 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 แล้วเราจะมั่นใจเรื่องของเรือประมงที่เข้าไปจับปลาในทะเลแล้วก็ทำเค็มมาจากในเรือเลยนี่ว่า มีความสะอาดไม่มีสาร พวก สารพิษอะไรนี่เราจะดูยังไงครับคุณเทพินครับ
ค่ะของสดๆจากทะเลอะค่ะมันปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วปลอดภัยกว่าการที่เอาปลาที่เหมือนกับว่าเขาตอนแรกเป็นปลาสดมาแล้ว
ฮะ
อ่าเหมือนขายในตลาดไม่หมดแล้วเอามาถนอมอาหารทำเป็นปลาเค็ม
ห้า
อันนี้จะผ่านมันน่าจะมีสารแน่นอนแหละแต่ว่าปลาที่คนชาวประมงเขาจับปุ๊บแล้วทำเรือทำบนเรือเลยเนี่ยแน่นอนเลยว่าอันนี้จะ
ห้าห้าห้า ห้า ห้า
ดีดีกว่าแล้วก็อร่อยด้วยสดใหม่แน่นอนค่ะใช่
อืม แล้วเราต้องไปผูกไว้กับเรือหรือว่าแพอย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ทางร้านของเราตอนแรกเราก็เป็นเราซื้อในปริมาณที่น้อยเราอาจจะขอซื้อต่อจากอ่าแพเขาก่อน
ฮะ
แล้วพอว่าเราตอนนี้ของหนูอยู่ตัวแล้วเนี่ยเราก็ดีลกับทางแพทางเรือโดยตรงเลยพอเขาขึ้นอ่าใช่พอขึ้นขึ้นบกมาทีนี้เขาก็เอามาส่งเราก็เอามาจัดการนำมาขายได้เลย
อ๋อ
เราดีลไว้กันโดยตรงเลยใช่ค่ะ
ซึ่งมั่นใจว่า มั่นใจได้เลยว่าไม่ใส่ฟอร์มาลีนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะของเจ้าของเรานะคะที่เราดีลกันไว้เราก็จะคุยกันไว้แล้วค่ะใช่แต่ไม่แบบไม่ไม่ได้มีหลายๆแบบเยอะๆแบบ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าที่เราไม่รู้จักไม่มั่นใจเงี้ยเราก็ไม่ได้รับซื้อเงี้ยค่ะเราจะ
อ๋อ
ต้องคุยกันไว้ก่อนใช่
อ๋อ แล้วตอนนี้ที่
ค่ะ
คุณเทพิน ทำเป็นธุรกิจ อาหารทะเลแปรรูปนี่มีคนทำกันเยอะไหมครับคู่แข่งเรามีเยอะไหม
เยอะค่ะตอนนี้พูดง่ายๆว่า อ่าในโลกออนไลน์เนี่ยใครใครก็ ทำได้ง่ายแต่ว่าคนที่จะทำแล้วอยู่ได้เนี่ยมีไม่มากเพราะว่า
ฮะ อืม ฮะ
หนึ่งอย่างที่บอกว่าเราอะจะต้องจริงใจกับลูกค้าของมันต้องดีของต้องมีคุณภาพราคากับของต้องสมเขาเรียกไงสมสมน้ำสมเนื้อใช่ไม่ไม่ไม่หลอกลวงผู้บริโภคอะค่ะ
ฮะ ฮะ ครับครับ
ทีนี้พอลูกค้าเขาเราเราเราซื่อสัตย์กับเขาเราจริงใจกับเขาเขาก็อยู่กับเรานานเขาก็มาซื้อเราอีก
ฮะ
เราก็อยู่ได้
ฮะ
คนคนที่ว่าอาจจะ มีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นเหมือนบททดสอบของร้านเราก็ก็ก็ดีเราก็ต้องมีการจัดโปรโมชั่นมีอะไรให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะก็ เราก็อยู่ของเราได้ใช่ค่ะ
ครับ แบรนด์บ้านปลาเค็มทะเลใต้นี่ต้องใช้คนทำงานกี่คนครับคุณเทพิน
ของหนูทำกันในครอบครัวค่ะเราเป็นธุรกิจเล็กๆใช่ในครอบครัวก็มีสี่ห้าคนค่ะไม่เยอะค่ะ
อ่า อ๋อ ยังจะคิดขยายต่ออีกไหมหรือว่าทำรักษาระดับนี้ไว้ก่อน
<laughs> ก็ขยายต่อแน่นอนค่ะเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะเปิดหน้าร้านที่ให้บริการได้ทุกวันในเขตพื้นที่หัวหินหรือปรานบุรีเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะอัปเดตทางเพจบ้านปลาเค็มอีกทีหนึ่งค่ะบ้านปลาเค็มทะเลใต้ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ถ้าผู้ฟังที่สนใจก็เข้าไปที่เพจบ้านปลาเค็มทะเลใต้นะ ในนั้นก็สามารถจะให้รายละเอียดได้ทั้งหมดแล้วก็สั่งซื้ออะไรได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมีโปรโมชั่นต่างๆอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะลูกค้าที่สั่งครบห้าร้อยบาทสั่งออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็ส่งฟรีทั่วประเทศเลย ไม่มีค่าจัดส่งค่ะ
โอ้ ส่งฟรีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมีบริการ
แล้วส่งไปไกลๆมันคุ้มเหรอน้ำหนักมันก็หนักไม่ใช่เหรอ
ก็หนักค่ะแต่ว่าอ่าก็เป็นโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าไปค่ะเขาสั่งครบห้าร้อยจัดส่งฟรีทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอ๋อดีนะดีนะคือถ้าซื้อเกินห้าร้อยก็ส่งฟรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ อ๋องี้ดีจริงๆเลย เดี๋ยวนี้เท่าที่ผมสนทนามาหลายต่อหลายคนนี่ ออกจากกิจการ อาจจะบางคนทำงานออฟฟิศบางคนทำงานโรงงาน บางคนทำงานในเมือง แล้วก็มาทำกิจการของตัวเองนี่เยอะขึ้นเยอะขึ้น คุณเทพินรู้สึกว่าเพื่อนฝูงก็มาทำกันเยอะไหมแบบนี้ <laughs> สมัยนี้
ก็มีก็มีค่ะก็มีเยอะเพื่อนๆกันก็มีก็เขาเราก็ต้องมองหาในสิ่งที่เราชอบและเราถนัดมันจะเราจะทำได้นานใช่
ฮะ อืม เขาบอกว่าคนรุ่นใหม่ชอบทำกิจการของตัวเองไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ ไปอยู่โรงงานเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> มีอะไรที่เป็นโปรโมชั่นตอนนี้ที่อยากจะบอกท่านผู้ฟังเพิ่มเติมไหมครับคุณเทพินครับ
ค่ะของของทางร้านบ้านปลาเค็มทะเลใต้นะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษในสินค้าหลายๆตัวหลายๆอย่างให้ติดตามทางเพจได้นะคะเบื้องต้นก็คือว่าแน่นอนสั่งครบห้าร้อยบาทเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะถ้าตัวอื่นเนี่ยเรามีอัปเดตในทุกๆสัปดาห์ค่ะเข้าติดตามได้จ้า
ครับผมก็หวังว่ากิจการดีๆ เราตั้งใจทำอย่างดีๆก็เจริญรุ่งเรืองนะครับคุณเทพินครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ คุณเทพินปี่แก้วหรือคุณแจน เจ้าของร้านอาหารทะเลแปรรูป แบรนด์ บ้านปลาเค็มทะเลใต้ ก็ได้สนทนาในช่วงเวลาแบบนี้ก็รู้สึกดีนะครับที่ หลายๆท่านก็มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วก็ตั้งใจทำกิจการที่ดีให้กับสังคมต่อเนื่อง เราหวังว่าสิ่งนี้ก็จะยิ่งทำให้สังคมเรา ดีขึ้นโดยความตั้งใจดีของเราครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ช่วงหน้า สภาความคิดจะได้สนทนากับคุณจรัสศรีจันอ้าย กรรมการบริหารสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ และ รองประธาน พี มูฟ ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม เรื่อง นายก ควรคุยกับพี่น้องที่มาขอพบ ถึงทำเนียบ หลังจากพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
สภาความคิด